พี่แหม่มเคยเล่าให้ฟังว่าตรงข้างล่างเนี้ยมีคนทักว่าเป็น
มีพระองค์หนึ่งบอกว่า
อ่า
ใต้ต้นมะเดื่อก็คือเป็นคลังสมบัติของเจ้าปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมา
คลัง คือเป็นสมบัติของวังนาคินทร์คำชะโนดเลย
ที่นี่แล้วก็ได้ยินเสียงงู
อ่า
ขู่ฟ่อฟ่อคือดังมากแต่พี่ได้ยินคนเดียวเพื่อนที่มาด้วยไม่ได้ยิน
อ่า ครับ ครับ
นั่นแหละแล้วหลังจากนั้นกลับไปอ่ะท่านก็บอกให้มารายงานตัว
อ่า
ถ้าแปลพี่ก็มองว่าเหมือน เหมือนเขาเจอเราป่ะ
ครับเจอละลูกหลานเออ
เจอเราเจอแล้วเจอเราแล้วเออแล้วก็เหมือนกับแล้วท่านก็ให้สมบัติก็คือบ้าน
เออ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  ครับ ซึ่งจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือต้นมะเดื่อ ซึ่งอันนี้ผมต้องเล่าให้ฟังนะครับตามตามความเชื่อในสายครูบาอาจารย์ของคัมภีร์บาดาลเนี่ยคือเจ้าปู่ศรีสุทโธเนี่ยจะมีอัครมเหสีอยู่สามองค์
ค่ะ ค่ะ
เอกอัครมเหสีก็คือเอกก็คือหนึ่งก็คือเจ้าย่าศรีปทุมมา ส่วนอีกสององค์อัครมเหสีก็คือฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา
ค่ะ
ฝ่ายซ้ายคือเจ้าย่าสร้อยศรีสุดาจันทิพย์
ค่ะ
และฝ่ายขวาคือเจ้าย่าศรีอุทุมพรซึ่งอุทุมพรน่ะแปลว่ามะเดื่อ
อ๋อนี่คือต้นมะเดื่อ
นี่นี่คือต้นมะเดื่อ
อืม
นะครับซึ่งภาษาบาลีของต้นมะเดื่อคืออุทุมพร
ค่ะ